สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงดงเห็ดข้างทางนะ FC เดี๋ยวเรามาดูเห็ดนะคะปุ๊ทำไมเราไม่เจอแม่ค้าขายข้าวโพดคนเดียวกันไหม
อันนี้เลยสาเหตุ
น่าจะไม่ใช่มั้งคะเนี่ย
มานอนตรงนี้
โอ
ตรงไหนล่ะจ้า
้ อันนี้เห็ดยังนี่
อันนี้เห็ดเผาะค่ะโลละ200นะคะ
โอ้ อันนี้เห็ดอะไรคะ
อันนี้เห็ดผึ้งขมค่ะ
ผึ้งขม โอ
ผึ้งขม้ผึ้ง ปลาอันนี้เป้มดแดงค่ะเป้มดแดง
มีหน่อไม้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ
มีมะละกอ
โลละ200 200
อันนี้น่าจะเพาะอะไรนะ
ฝ้าย
เพาะฝ้ายเออ
อันนี้หนัง
นี่ไงเพาะฝ้ายเจอแล้ว นี่เพาะฝ้ายสำเร็จแล้ว
ฝ้าย
โอ้ นี่พร้อมแกงเลย
ล้างให้พร้อมเรียบร้อย
อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
นี่บ่ค่ะ แม่จะบ่อยากบ่แม่ ขายกับเห็ดอันนี้เอาที่เห็ดพอฝ่ายบ่ค่ะ
อันนี้ขายยังไงคะ ถามขายยังไง ขายยังไงคะ
กองละ 100ค่ะ
อันนี้ก็100
จ้า
อ๋อ
โลละ250ค่ะ ทำไมโลละ200 โล
จ้ากองละ 100โลละ 250จ้า
อ๋อนี่เห็ดต้มแล้ว พร้อมแกง
80 บาทจะ80 บาท้
โอ
ล้างให้แล้วค่ะ
อันนี้80นะ FC
สองอัน 150เลยค่ะ
นะ อ่ะ
นี่ค่ะเรียบร้อย
โอ้มีเยอะ มีให้เลือกเยอะค่ะ FC
จ้า
โอ้
เห็ดขอป้ายล้างให้ด้วย
มีฝ้ายนะ FC ฝ้าย
ไฟแล้วจะบอกไฟไฟหวานจะไม่ไง
นี่
จังหวะนะคะ
จ้าถุงละ30 บาทค่ะ
มะไฟ
ใช่ค่ะ
เนี่ยหน้าเห็ด หน้าเห็ด
เอามา
ปาด อ่ะ ผู้จัดอะไร ผู้จัดมะไฟบ่
เอาไปให้ลูกก่อน
โอ้โห
หวานแท้บ่นี่
มะไฟ เนี่ย FC เห็ด โอ้ นี่ เอามาใหม่ๆเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องเนอะ โอ้โห นะ ตรงนี้ก็มีเห็ดนะ FC เห็ดนะ นี่ เห็ดไม่พอข้าวหลามนี่ไง ที่ป้าซื้อข้าวหลามวันนั้นไป ปุ๊ ใช่ร้านที่ปุ๊ซื้อข้าวหลามไหม ว่าอยู่ ทำไมข้าวหลามนี้ทำไมคุ้นๆแท้ เป็น อันนี้เขาเรียกแถวป่าอะไรคะตรงนี้
แม่ ไอ้นี่ปลาอะไรเขาเรียก
ป่าอีหยังนี่เนี่ย แถวนี้เขาเรียกแถวอีหยังนี่แม่
ป่าโนนห้วยแสงบ้านนั้นอำเภอวานอนจ้า
อ๋อ
ห้วยแสงวานอนจ้า
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ลูกสาวไม่ใช่คนที่นี่นะคะ ต้องถามคุณแม่ อ่ะ ข้าวหลามนะ FC นี่ ข้าวหลาม อันนี้จานเท่าไหร่คะ อันนี้จานเท่าไหร่
อันนี้จานละ50 บาทค่ะ
จานละ50 เอ้ย จานละ50 น่ากินมากเลย ปุ๊ อะไรนะ
เห็ดเพาะค่ะ
เพาะฝ้ายนะคะ
ป้าจานละ50 บาทจ้าอ่อนทุกดอกเลย
เอาจานละ 50 ฝ้ายฝ้าย ฝ้ายจานละ50 บาทพี่จะเอาสองกอง
อ่อนทุกดอกจ้ะ
อ่อนทุกดอกปุ๊ปุ๊แบบไหนเลือกแบบไหนแม่อะ ในฐานะที่แม่เป็นคนที่แบบว่าขายเห็ด
ค่ะ
แบบไหนที่กินอร่อยและอ่อน
ก็ถ้าอ่อนก็อร่อยอันนี้น่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยหมดนะ
เห็ดเพาะป้า อร่อยจ้ะ
จ้ะ นี่นะ FC นี่คุณแม่แกะให้เลย
อ่า
นะเอสเอ็นไม่ชอบแบบดำๆไม่รู้เป็นไร ชอบกินแบบฝ้าย เจอแล้ว
อ่อนเนาะ
จ้ะนะอ่ะนะพอสั่งปุ๊บให้ปุ๊จ่ายค่ะตอนนี้ เมื่อกี้เราไปซื้อของใช้สแกนหมดเลยค่ะวันนี้ อ่า แม่ค้าเขาก็มีสแกนด้วยนะนั่นนะ
มีสแกนด้วยค่ะ
พี่น้อง
เนี่ยมีสแกน
เออ เราก็ลืมเนาะเราก็นึกว่าแต่แม่ค้าไม่มีสแกนเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้ว
100แม่นบ่คะ
100ค่ะลูก
100
จานละ 50 บาทก็เสียวได้ค่ะ
นะ เอ้ย
บักข้อด้วยค่ะบักข้อผสมบ่เอาเงิน
เออ อิ่มอิ่ม
5 บาทเองลูก
อืม
ไม่เปรี้ยวไม่เอาเงิน 3 อัน 50
<coughs> วันนี้เราได้กินแกงเห็ดแล้วนะคะพี่น้อง ดีใจมากเลย
ผสมบ่เอาเงิน3 อัน50จ้า 3 3ถุง50
นะ อืม อืม
5 บาท
<laughs> นะ แม่จำได้ไหมเขาเคยมา มากับใคร มากับใคร
มากับป้าแตน
นั่น
ไปซื้อเห็ดเพาะไปด้วย
<laughs>
หนูเป็น FC ป้าแตน
เสือ ร้านนี้เป็น FC ป้าแตน
หนู FC ป้าแตนไปจีข้าวจีที่บ้านที่นั่นน่ะลุงพลที่พญานาคไปจีข้าวจีปี
นั่น นั่นเสือโอ้โอ้เสือมองเลย
กายนี่
เสือมอง
ได้ไหมที่
จำได้เพราะเราไปถ่ายคลิปอยู่
ร้าน ข้าวจีน่ะอยู่ข้างๆตรงนั้นริมสระน่ะ
จ้ะ นั่นแหละ อืม
ร้านข้าวจี
น่ะ
รักและบ้านป้าแตนก็ไปตั้งแต่ที่มีข่าวที่แรกๆไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปดูบ้านแกตอนนั้น
นี่ FC แฟนคลับลุงป้า
ใช่แม่ค้า
ขายเห็ด เห็นไหมเราถึงอุดหนุนเห็ดเพิ่น
โอ้มีดอกกระเจียวด้วย
มีดอกกระเจียวมีมะข้อด้วยค่ะมะ
เออ
มาคอ
ข้อผสมเอาเงินจ้า
บักคอ อืม นี่นะ น่ารักมาก
กระเจียวกำละ20 3กำ50
น่ารัก น่ารัก เสือรู้ไหมทำไมเราถึงแวะร้านนี้ เพราะเราเห็นข้าวหลาม เราจำได้ว่าปุ๊เอาไปถึงปุ๊เอาข้าวหลามให้เรากินเลย
เหรอซื้อร้านนี้เหรอ
ร้านนี้เลย
ซื้อร้านนี้แหละ
เจ้ารู้ไหมร้านเนี่ยก็เป็น FC ลุงป้านั่นน่ะ
เหรอคะ
นั่นไง อันนี้ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาว นู่นนู่นนะฮะ
เห็นป้าซื้อประจำ
ก็วันนั้นมาไง
ข้าวหลาม
มีแต่แนวอันนี้เด็ด
เออ อืม
ราคายังไงข้าวหลาม
แนวสม
มัดละ 50 บาท
อืมโอ้ เสือเหมาเลย เสือเหมาข้าวหลามแล้ว
ก็คือตกอันละประมาณ10 บาทเนาะ
เออ
ป้าแตนมาไหมวันนี้น่ะ หนูเป็น FC ป้าแตนไปจีข้าวจีด้วยมีงานอะไรก็โทร
อืม อ่ะ
โอ้ดูสีน่ารับ
มานะ
ก็ที่หนูซื้อ
ประทานมาก
มีงานข้าวจีตรงนั้นน่ะริมสระน่ะ
ไปให้พี่เสือกินนะ
อืม
ถ้ากินข้าวอิ่มมันก็จะไม่อยากไงข้าวหลามมันเป็นอารมณ์เดียวกับคนที่เรากินข้าว
อืม
นี่นะคะลูก
นะ เสือถ้ากินอิ่มแล้วเขาจะไม่หิวนะ
ใช่เวลาเราอิ่มเราจะไม่อยากอะไรเลยอันนั้นคือผักอะไรน่ะ
อืม นะ
เนี่ย
ป้านา นี่ผักอะไรเนี่ย
ดาด้า
นี่ผักอะไร นี่
แรงไว้ปานใดก็เห็นเนาะว่า
ผักอะไรเนี่ยผัก
เขาเรียกว่านางลอกนางร้าย
นางลอกนางร้ายโอ้ไม่กล้ากินหรอกเดี๋ยวฉันจะเป็นนางร้ายจะไม่กล้ากิน
ถ้า
ฮะ
แอนกินจะเป็นนางร้ายทันทีเลยนะ
นั่นแหละไม่กล้ากินเลยถ้าชื่อผักนี้แล้วไม่กล้ากินเลยแต่ถ้าชื่อผักนางเอกนี่จะกินอยู่
เหรอไม่มีค่ะนางเอกมีแต่นางร้ายค่ะ
ต้องลอกก่อนกินบอก
ลอกก่อน
เอาไปแกงใช่ไหม
อ่ะโอเควันนี้เราได้กินเห็ดสมใจแล้วนะคะพี่น้องดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวค่ะกำละ 20
เนี่ยดอกกระเจียวนะคะ อ่ะขายนะเขาเรียกว่าดงเห็ดตรงนี้เลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้หน้าเห็ดเดี๋ยวแม่เห็ดระโงกออกยังแม่
บ้านเฮานี่ล่ะมันกำลังออก
เห็ดระโงกมันจะออกตอนไหนนี่
จะออกก็ออกทุกวันอยู่แต่วันออกน้อยๆค่ะไม่ได้ออกเยอะ
เหรอเห็ดระโงกสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังอันแดงๆนี่
อันนี้เห็ดกอเห็ดดินค่ะเห็ดดินเห็ดกอ
โอ้เห็ดกอเห็ดดินครับพี่น้องเอ
อันนี้เห็ดไข่ค่ะเห็ดตะไคร้
้ยงามนะ จ้ะอันนี้เห็ดยังนี่แม่นี่
อันนี้เห็ดอันทานเอิ้นเห็ดทานนั่นแหละภาษาไทย
เห็ดทาน
เออภาษาไทยเอิ้นจังไดบ่รู้ภาษาลาวเอิ้นเห็ดทาน
เอออ๋อเอาเห็ดทานก็เห็ดทานเนาะ
<laughs>
หนูอยากกินเห็ดระโงกที่มันสีเหลืองๆ
จ้ามีแต่ว่ามันออกน้อยๆ
เออ นั่นแหละ จ้ะ
มาถึงโน่นนี่รถจอดคันใดคันนั้นก็เอาไปมันก็เลยบ่ค่อยได้เห็น
โอ
เก็บออกมาปุ๊บก็ไปปั๊บ
้ เก็บมาปุ๊บไปปั๊บแบบสดๆเลยเนาะ
จ้า จ้าสดๆเลยนั่นไงตั้งนั้นตรงนั้นได้ดอกหนึ่งละโงก
นะเออ น่ะนั่นแหละเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเนาะ
จ้า
นะ
สองคนนั่นชื่อหยังน่ะ
เนี่ยขายเห็ดนะฮะนี่ก็เวลาทุกคนมาก็จะแวะจอดซื้อเห็ดตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เห็ด
ขายเห็ด ระหว่างวานอนพังโคน
ขึ้นแล้ว ค่ะ
ระหว่างกลางวานอนพังโคน
ค่ะ
มาถึงนี้ก็14กิโลไปวานอนก็14กิโลไปพังโคนก็14กิโลตรงกลางระหว่าง
อ๋อค่ะ
กลางของวานอนพังโคน
กึ่งกลางพอดี
ค่ะกึ่งกลางพอดีถนน
ค่ะ
ไปวานอน14
สอง ถนนบึงกาฬวานอน
อ่า
ค่ะ
บึงกาฬ
ไปพังโคนก็ 14
นะก็ประชาสัมพันธ์เนาะ
ค่ะ
วันที่10 ธันวาก็มีงานบวงสรวงประจำปีเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะ
เป็นงานประจำปีเด้อแม่เด้อ จ้ะก็
คุยกับเฒ่าแก่ผู้ถือเบิ่งเพจลุงพลตลอด
จ้าอย่าลืมแวะ
จ้า
ไปร่วมงานเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะอ่ะในฐานะเป็น FC
จ้า
ก็ประชาสัมพันธ์นะคะ
จ้า
ค่ะ
ไอ้นั่นคือเห็ดอะไรครับที่มันบานๆใหญ่ๆนั่นน่ะ
อันนี้คือ เห็ดไข่ค่ะไปทำน้ำพริกจิ้มป่น
อ๋อเขาไว้ตำน้ำพริก
อืม
เอาไปย่างแล้วก็ตำย่างตำป่น
นะคะนี่นะคะ อ่ะนะ
มันจะออกหอมๆ
เราก็ดีสมใจแล้วนะคะนี่นะคะ เพื่อนๆนะคะก็กำลังดูเห็ดกันอยู่นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมอยู่ในช่องประมาณสัก4นาทีถึง5 นาทีนะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แล้วอะไร